เออ ได้อ่าผู้ได้ชนะแม่นเขาเครียดให้กัน ว้าว สบายดีสบายดีหมดทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI ทุกคนมื้อนี้คือเฮามาเปิดคลิปอยู่โรงเรียนของเฮาเองเนาะทุกคนโรงเรียนของบ้านเสาคูเองเด้อเป็นบ้านห้วยน้ำแดงเมืองสิงห์แขวงหลวงน้ำทาเนาะทุกคนอ่าทุกผู้ใดมายามมาลิ้นนำกันก็ได้เนาะมื้อนี้ก็คือเฮามามอบเครื่องกีฬาคือหมากบานกระต้อแล้วก็อันดอกปีกไก่หั่นให้นักเรียนมาลิ้นกันเนาะทุกคนแล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศการเล่นกีฬาในมื้อนี้ให้เบิ่งว่าเด็กน้อยสิตื่นเต้นส่ำใดแล้วก็ดีใจส่ำใดเนาะตอนนี้ ตอนนี้ก็คือในครูอันเขาเจ้าลองก่อนแล้วทุกคนมาเบิ่งว่าในครูเขาเจ้าอันเตะอีหยังเนาะตอนนี้คือเขาเจ้าอันตีดอกปีกไก่กันพาทุกคนไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกันเลย นี่เด็กน้อย <laughs> เยอะแยะทุกคน ตอนนี้อันให้อันสาวคู่กับเบาคู่เขาเจ้าลองตีกันก่อนเนาะทุกคน <laughs> อันนี้คือดอกปีกไก่ <laughs> ตอนนี้ก็คืออ่าในครูเป็นผู้ตีให้นักเรียนเบิ่งก่อนแล้วก็ให้นักเรียนเรียนไปนำตีไปนำอันนี้คือสาวครูแล้วก็เบาครู <laughs> ว้าย <laughs> อ้าว <laughs> ตีตื้อคืออยู่ในบ้านโรงเรียนของสาวครูเนาะมันจะมีอันในครูหกคนเนาะทุกคนมีทั้งผอ.นำแล้วก็มีในครูห้าคนเนาะทุกคน มีครูอนุบาลหนึ่งคนแล้วก็ครูประถมสี่คน ตอนนี้ให้นักเรียนตี <laughs> เออน้ำมันดีฮะน้ำมันดีฮะ
ถ่ายได้กันเนี่ย
เออตอนนี้ก็ขึ้นในครูสิลองก่อน อ้าวอันนี้ ไอ้ฝ่ายจ้า น้องอาสิอีสาเลย เดี๋ยวไปตีอันนั้น ออกไกลนะ มาดีละเนาะมามาดีละมาดีละไอ้คนนี้เลยไอ้คนนี้ดีเลยเลยเอาเอ้ยพูดมาดีละ
爸爸，你别过去，知道吗？
เดี๋ยวมาดีละ
我
มาดีที่
嗯，给下这三。
ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนให้นักเรียนเขาเจ้าเรียนเขาเจ้ายังบ่ฮู้เรียนได้ทุกคนเพราะว่าอันนี้ค่ะก็เคยเห็นในครั้งแรกของเขาเจ้าเลยหั่นน่ะ
我不比出来的，
อ้าวเออเดี๋ยวเดี๋ยว
比出来。
อาจจะเด็ดแต่
我哦，这这你带下去。对对。
เออ <laughs> เขาเจ้ายังบ่ฮู้ลิ้นเทื่อทุกคนเดี๋ยวสิบอกวิธีอันนั้นเขาให้
我对嘛木，
ให้แล้วยิงแถวสิยิงแถวสิเอา
我俺不对。
ให้งานไม่ยากเล็ดเต็มมาเลยให้แล้วโหให้แล้วเตอีน่าก็ชอเขาชนเดน่าโนมาโหให้เขาก็พิคาลิงอะไรเลยเออโลพิคังเอาละ
快点嘛，快点，快点，快点。
เออคมา
嗯。
เอา
哎不，哎不，
แล้วนะแล้วอันนี้
哦，来了，
รถ
巴嘞，
ไปหน้าอะไรเงา
一，八，哎呦，阿吉，进来。
啊，
妈来呀！
那没那那没接。
好，还过去把么？阿姐，
来地的，哎呀。
哈哈哈！哦，来来，我我讲讲啊。
啊，都都呃呃，还不把那还个还个比还个比菜嘛，那破把么一样的菜呢？ <laughs> เริ่มโอ้ยเริ่มได้แล้วทุกคน
来来吧，这里这里。哦。
<laughs>
阿妈，你这个阿妈。
คืออันเสาคู่ได้เว้าภาษาไปหันนั้นแม่นอ่าส่วนหลายเป็นภาษาอาคาเนาะทุกคนอยู่ในบ้านนี่เขาเจ้าแบบบ่ถนัดเว้าภาษาลาวกันนะแล้วก็ถ้าผู้ใดฮู้น้อยหนึงก็บ่กล้าเว้าอีหยังประมาณนี้ก็บอกสอนเขาเจ้าอยู่เนาะให้เว้าภาษาลาวแต่เขาก็บ่สั่งเว้าหันนะมันก็แบบบ่คือคนในเมืองเนาะทุกคนมันก็แตกต่างจากอ่าในเมืองหั้นแหละอยู่บ้านนอกนะแล้วก็เขาเจ้าก็ค่อยๆเรียนเว้าไปอยู่ในห้องจะบ่ให้เว้าภาษาอาคาแต่ว่าอยู่นอกห้องจะเว้าภาษาอาคาตามคือสาวครูเว้านั่นเองเนาะทุกคน
我我这个这个。
<laughs> ตอนนี้คือสิให้เขาเจ้าไปหลินบานก่อนเนาะตอนนี้คือสิไปหลินบานแล้วเขาเจ้าแบบม่วนซื่นแท้ว่าทุกคนเพราะว่ามีบานหลิน จ้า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  โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือเรามาเดินกีฬาแล้วแล้วก็นักเรียนเขาตื่นเต้นจนเอาบานเอาอีหยังไปหมดแล้วทุกคนแล้วก็เดี๋ยวนี้คือเราเอามาลิ้น บานหน่อยนึงกับกระต่ออันนึงเนาะให้เขาเจ้าเตะลิ้นเบิ่งเนาะทุกคนคืออ่าอยู่ในโรงเรียนของของสาวคู่น่ะมาบานได้สามหน่วยแล้วก็ต่อหน่วยนึงแล้วก็ดอกปีกไก่อันนึงเนาะแล้วก็เพิ่นเอามานี่ดอกปีกไก่สองชุด แต่ว่าชุดนึงเอาให้คนบ้านเขาลิ้นเนาะแล้วก็มาบ้านหน่วยนึงเอาให้คนบ้านแล้วก็ มาบ้านยังอีกหน่วยนึงกับกระต่ออีกหน่วยนึงให้แม่นเอาให้ครูเวียงทาเนาะทุกคนแล้วก็ที่เหลือแม่นสาวครูเอาไว้อยู่โรงเรียนของสาวครูแล้วก็ให้นักเรียนเขาเจ้าลิ้นเนาะตอนนี้คือจับทีมอยู่ทุกคน ตอนนี้คือเจ้า จับทีมอยู่ให้ครูอ่าผู้ชาย
ไปทางนี้เลยไปเลย
แต่ว่าตอนนี้คือให้ครูทองทิพย์เพิ่นเนาะ อันนั้นจัดแบ่ง แต่ละทีมนะทุกคนทีมหนึ่งมันจะมีอ่าแบบว่าสิบเอ็ดคนทางหนึ่งนะ ทางหนึ่งมีสิบเอ็ดคนแล้วก็ทางนี้ก็มีสิบเอ็ดคนเขาจะแบ่งกันคือต้องบอกเลยว่า ต้องบอกเลยว่าสาวครูยังบ่ฮู้กติกาการการเตะบานปานใดเนาะก็เลยว่าอ่าบอกอันครูทองทิพย์เพิ่นมาจัดให้เนาะทุกคน แล้วก็ครูอื่นๆแม่นเขาเจ้า ร่วมกันอยู่เนาะแล้วก็ ส่วนสาวครูเองพานักเรียนมาเตะบานอยู่ในเดินนี้เนาะทุกคน ตอนนี้คือพักผ่อนอยู่พักผ่อนอยู่ก็เลยถือโอกาสเวลาพักผ่อนนี่มาเตะมาพาอ่าเด็กน้อยเขาเจ้ามาเตะบาน
อันนี้เดี๋ยวขี่บ้านก่อนเด้อเอาหนึ่งพร้อมแล้วนะพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเอาหนึ่งสองสามเริ่ม
อ่ะ อุ้ยค่อยๆเด้อ
ค่อยๆมาต่อเฮ็ดแห้งค่อยๆเบาๆ
คือเดินกีฬาก็กว้างอยู่เด้ทุกคนแต่ว่า มันเป็นทางหลังอันโรงเรียนแล้วก็บ่ค่อยคักปานใดอย่าให้มีทางหน้าอ่าทางหน้าของโรงเรียนแต่ว่าดินทางหน้ามันแบบบ่ว่างนะทุกคนก็เลยว่ามาจัดอยู่ทางหลัง เออ <laughs>
จับเบิกกันดีๆช่วยกันนะ เออขึ้นไปขึ้นไป
ว้าว <laughs>
เบิกตัวแดงเออออก
<laughs> เออ ส่วนสาวครูจะเป็นกองเชียร์ให้เขาเจ้า เออ <laughs>
เออ เออเบอร์คนนะเบอร์คนนะ อืม เออเป็นคนกับเป็นอ่ะ เป็นนั่นเหรออ่ะเอออันนั้นเขามา เออ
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 โอ้ยว้าวเข้าแล้วเย้ <laughs>
ความดีใจ
โอ้ดีใจ
นี่นะพวกน้องนี่อันเมื่อจีนี่แล้วแล้วกับพวกน้องมานี่จับมือกันจีนี่จีนี่ไปนี่หูกา
อาจีอาจีลานะบุบิลาตัวละ
เอาเด้อ เริ่มอาทิเห็นตา เอออันนี้มามาเรียนแถวมาเรียนแถวมา จับดีๆเลยเฮ็ดดีๆเลยเออจับมาเล่นๆมาเออ
จับดีๆเด้อ
จับดีๆจับดี
หลังจากเตะเละเตะแล้วเนาะนี่เนาะหลังจากเตะแล้วเราก็จับมือกัน แบบบ่อยเขาเจ้าเครียดสร้างกันเอียงประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่าเด็กหน่อยนี่เขาบ่ฮู้ได้ผู้ใดแพ้ผู้ใดเอ่อผู้ใดชนะแม่เขาเครียดให้กันประมาณนี้นะ
ๆตั้งนานเด้อ
อันนี้
มือนี่เลยเตะบานเป็นอะไร
ดีใจ
ขอบใจ
มีความสุขเหรอ
ขอสู้
เออ
เออขอบใจเพิ่นแน่
ขอบใจ
ขอบใจเฮ็ดจังได๋ขอบใจ
ขอใจ ขอใจ
เออเฮ็ดงามๆเฮ็ดงามๆเอาให้ผอมๆกันเนาะ
ขอใจ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอใจหลายๆเด้อ
ที่ส่งบานมาให้พ่อน้องเตะ
ที่สุด
วันนี้ เย้ <laughs> โอเคได้แล้วไปไปเลิกเรียนวันนี้นะไปเข้าห้อง เอาบ้านไปไหวห้องของการของการ ยุงพระจะยุงพระ เออ หนึ่งสองสาม <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือเตะแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้คือเรายัดเวลาเวลาพักผ่อนหั่นพานักเรียนมาเตะให้อ่าถ้าผู้ชมมาเบิ่งกันเนาะว่าเขาเจ้าเตะกันแนวใดคือมันก็มันเป็นมายุมายาเด้เพราะว่ามันเป็นเด็กน้อยเนาะเฮาบอกไปบอกสอนไปเป็นหน้าที่ของไผของมันเขาก็แบบบ่ค่อยจำบ่ค่อยจื้ออิหยังปานใดแล้วก็ค่อยๆฝึกให้เขาเจ้าอ่ารู้จักหน้าที่หน้าที่อิหยังประมาณนี้เนาะ <laughs> คือแต่ละแต่ละคนก็เตะได้อยู่ได้อยู่อยู่เขตบ้านบ้านนอกอีหยังประมาณนี้นะอยู่เขตนอกก็เขาเจ้ามักฮักในอันการเตะบาสอีหยังนะเขาเจ้าดีใจแฮงใดทุกคนมื้อนี้นะดีใจแฮงแล้วก็ต้องขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ส่งบานกระต้อแล้วก็อ่าดอกอันตีดอกปีกไก่มาให้เนาะถ้าอ่าผู้ใหญ่ใจดีบ่มาให้ก็คือแบบบ่ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กน้อยที่เตะบาสอีหยังประมาณนี้นะเพราะว่าปีนี้คือปีโควิดแล้วก็อันทางขั้นเทิงก็บ่มาอ่าบ่มีงบส่งซื้อบานอิหยังประมาณนี้นะแล้วก็เป็นการดีที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อมาให้เนาะต้องขอบใจหลายๆเด้อก็สิเริ่มเข้าห้องแล้วเพราะว่าเรายัดเวลาตอนพักผ่อนแล้วก็พาเด็กน้อยมาลิ้นบานเนาะมันก็มีเวลาแต่สามสิบนาทีเนาะทุกคนก็เลยสิพาทุกคนเอ่อสิพานักเรียนแต่ละคนน่ะสิลิ้นตอนเวลาว่างๆเนาะอ่าตอนนี้ก็คือสิเข้าห้องก่อนเนาะทุกคนแล้วก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ส่งบานส่งกระต่อส่งดอกปีกไก่มาให้อ่านักเรียนได้ลิ้นได้ม่วนนำกันเนาะคือเขาเจ้าส่งมาก็หลายอยู่แล้วก็อันเสาครูจะแบ่งเป็นสาม สามเขตคือเอาให้เสาอันครูเวียงทาบานหน่วยหนึ่งกับกระต่อหน่วยหนึ่งแล้วแล้วก็เอาให้บานแม่นอ่าดอกปีกไก่ชุดหนึ่งแล้วก็เอาให้มาบานหน่วยหนึ่งแล้วก็ทางโรงเรียนเสาครูแม่นจะได้อ่ามาบานสองสามหน่วยแล้วก็ดอกปีกไก่ชุดหนึ่งแล้วก็กระต่ออันหนึ่งเนาะจะเป็นห้าห้าอันเลยเนาะทุกคนต้องขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีถ้าอันบ่ส่งมาก็คือบ่ได้เห็นรอยยิ้มแล้วก็บ่ได้เห็นอ่าเด็กน้อยดีใจอิหยังประมาณนี้เนาะต้องขอบใจหลายๆแล้วก็ขอบใจที่ทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะอ่าเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ส่งให้เด็กๆได้ลิ้นนำเนาะขอให้ได้บุญกลับไปร้อยร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุตอนนี้ก็คือสิเข้าห้องก่อนเนาะทุกคนถ้าผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แด่เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคู่เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้ชมตลอดเนาะโอเคคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย